นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับปู่กำลังที่จะเขียนใบพลูเงินล้านในงวดวันที่ 16 สิงหาคมนะครับท่านผู้ชมนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังคงตามแนวทางของปู่คำแสนอยู่นะครับ สำหรับท่านใดเห็นไหมครับ ตอนนี้ปู่กำลังที่จะบริกรรมคาถานะครับท่านผู้ชม เรามาลุ้นกันนะครับว่าตัวเลขใบพลูเงินล้านจะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวลุ้นกันเด้อ ลุ้นกัน อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับผม อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับ วันนี้นะครับมีการรำแก้ด้วยนะครับผม แก้บนนะครับ หลังจากถูกหลายแสนนะครับ เอานางรำมารำถวายนะครับ สำหรับใบพลูเงินล้านและหางประทัดจะเป็นตัวไหน อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับ ไปรับชมกันเลยนะครับ สำหรับหางประทัดและใบพลูเงินล้านนะครับผม
អារាធនានាង សង្ឃាំ អារាធនានាង ព្រហ្មា អារាធនានាង ទេវី អារាធនានាង ឥន្ទ្រា អារាធនានាង พุทธัง บรมยัง ธัมมัง บรมยัง សង្ឃំ បរមយ៉ាង ព្រហ្មា បរមយ៉ាង ទេវា បរមយ៉ាង ឥន្ទ្រា បរមយ៉ាង ព្រះពិស្ណូកា បរមយ៉ាង ម៉ែកាងហេងបធរណី បរមយ៉ាង លោកតា សក្ការៈណោបូជា ឋានៈព្រះភិរមថាពិសាណោ ខ្ញុំបង្គំនឹកគុណដល់ព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ ព្រះសង្ឃ កើតស្រែបនគុណគៀបមហាធ្ងន់ គឺគុណមេត្តានៅគុណថ្ងៃតាំងយប់លើកនឹកអោយបាន ទាំងព្រះភូមិចៅទីអន្ទីនេះនៅក្នុងអាកាស មានគេថ្លៃមុនទ្វាមាស ព្រឹបទាំងយប់ទាំងថ្ងៃ ចុះមកអោយជ័យពួរថ្លៃកូនខ្ញុំ ទីបេរថេចខាមេចំពូកទេវតា នៅស្រុកទូចធំនៅកែវเมืองหลวง ดอยដោះកោះគុំអង្គរទូចធំ មកជុំទាំងអស់តរួនាកានេនៅព្រៃព្រឹក្សាជើព្រៃវិលគល់នៅតាមគល់ទូចធំតាមព្រំចន្លោះ ជើញទេវតា អោយមកទាំងអស់នៅវិហារចិនកពស់សវណ្ណព្រំទាំងអស់ ធម្មសវនកាលោ អយំបទន្តា ធម្មសវនកាលោ អយំបទន្តសវនកាលោ អយំបទន្តា ខ្ញុំសូមអញ្ជើញទេវតាអស់ទាំងទេវវេទទាំងអស់ខបខេតនៅក្នុងចក្រវាល មកចាប់កំយូរ មកឲ្យពរជ័យសូមផលានិសង្សព្រះតម្រង់ស្ដាប់ដល់សំឡីមនុស្សសត្វស្រួលមូដូចជោគជ័យទាំងយប់ទាំងថ្ងៃ ជោគជាបានកូនយើងផង ឧកាសរតនំករោមិ សាធុ។ ខ្ញុំសូមអញ្ជើញគ្រូទូចយាងចុះមកពីកំពូលភ្នំ អញ្ជើញគ្រូធំយាងចុះមកពីអាកាសមករ៉ាប់ទទួលគ្រឿងបួងសួងថ្ងៃទេវតាអស់ទាំងឡាយ។
ชมนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าหางประทัดนะครับที่นางรำ
หน้าที่ของนางรำก็รำเสร็จแล้วก็ เอาประทัดมาให้ปู่นะครับ เดี๋ยวจะให้ปู่เจิมให้ก่อนนะครับ ให้ปู่เจิมให้ก่อน
นะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับ มารอลุ้นหางประทัดต่อนะครับ
เพราะว่า
ปู่จะเจิมหางประทัด สามตัวตรงเลยเด้อปู่
เจิมหางประทัด
นะครับท่านผู้ชมนะครับ
สาธุพุทธังเบิกโชคเบิกเลียบธัมมังเบิกโชคเบิกเลียบสังฆังเบิกโชคเบิกโชคเบิกเลียบเทเวียเบิกโชคเบิกเลียบเอ็นเตรียเบิกโชคเบิกเลียบเปรียบปึสโนกาเบิกโชคเบิกเลียบเมกองหิงปโทรในเบิกโชคเบิกเลียบลูกตามหาเอไสเบิกโชคเบิกเลียบลูกเอาสวงเบิกโชคเบิกเลียบลูกเอากาดำเบิกโชคทางขับขายขับเมียขับรักขับอัดขับสตางค์ขับโชคขับเลียบโจโมหนึ่งคลวนโกนขยมพังอมสติสวาหายะคลายขับเมียขับรักขับเอากาดำขับขายขับเมียขับรักขับอัดขับสตางค์ขับโชคขับเลียบโจมวกหนึ่งโกนขยมพังอมสติสวาหายะ
ท่านผู้ชมท่านผู้ชม
ออยเมียนออยบาน
สาธุ
บานปรักแสนปรักลาน
ตัวไหนน้อมนี่คือแดงจึงครึ่งเข้ากันแต่น้องบาดนี้
ตัวใดคือแดง 261
261
กับ82
กับ82เด้อนะครับปกนะครับลังประทัดแล้วมาลุ้นหางประทัดต่อ
มาลุ้นหางประทัดต่อ
ครับ 261 82นะครับท่านผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นเด้อ
261กับ82นะครับ
ครับจุดตามนั้นก่อนนะครับเดี๋ยวมาลุ้นหางประทัดว่าจุดออกมาแล้วอธิษฐานจิตอธิษฐานพรจะมาตรงกันระดับใดไหม
อันนี้หน้าที่แรกของนางร
นี่คือจุด
เอา นางลาจุดเองเลยบ่
ด้วย
ำเป็นไหม
จุดเป็นไหม
เอา
เอา
วันนี้เอานางรำมาฆ่าโดยเฉพาะ
มาใช้ เอา
ลุ้นเลขหางประทัดกัน
เนี่ย นางอับสรนางอับสร
นั่นละ
นะครับ
เอาโชคเอาลาภมาให้แล้วนะ
นางรันเหมือนจะสั่นๆยังไงไม่รู้
เหมือนจะสั่นๆกลัวประทัด
เย็นอ้อยวันนี้ นานอ้อยเอาปีเรื่อยไปครับเดินไปแล้วครับ
ตามด้วยท่านผู้ชมตามไปเลยนะครับ
ตามเลยครับ ลุ้นนะครับเรา
เอานะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับสำหรับหางประทัดนะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ครับในงวดวันที่ 16 นี้ องค์ปู่เจ้ากาดำนะครับ จะให้ตัวไหนอย่างไรนะครับ
และพี่ก็ว่า พี่ก็
เหมือนกับออกรบเลยนะเนี่ยนางรำรู้สึกว่าสั่นๆยังไงไม่รู้นะ
วันนี้เอานางรำมา
เมื่อกี้ปู่เขียนใส่กล่อง
เอาเลขให้เพื่อนถ่ายหรือยัง
261กับ82นะครับ
ถ่าย
ครับ
ไปแล้วเนาะ
เลขให้เพื่อนถ่ายแล้วเนาะ ยัง เอง
ขอใส่กล้องนิดนึงครับ
261 กับ82เนาะ
ครับ
ครับ
จดเอาครับผมจดเอา
ข้างเอาเนาะ
261กับ82
ครับ261กับ82
281 กับ 82
ฟังเสียงเราด้วยเด้อ 261
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าหางประทัดจะตรงกับของปู่ไหม
ขอใส่กล้องนะครับเพื่อเขาจะได้
261กับ 82
กับ 82
ไปแคปเอา
261 กับ82
จะเห็นไหมเนี่ย
261กับ 82 นะ
262 อ่ะ
แล้วหางประทัดจะตรงกับของปู่ไหมนะครับผมนะครับจะเกิดเรื่องบังเอิญหรือเรื่องโชคลาภที่
ไม่เห็นเลยนะครับ
จะขึ้นตรงนี้ยังไงนะครับผมอ่ะเริ่มเลยครับผม
เดียวกันเลยมองไม่เห็น
จะกล้าจุดไหม
แต่เขียนให้แล้วนะครับ
ลูกบอกว่าเอาหนูมาฆ่าเลย
261
ช่วยด้วย
ด้วยอ่ะโอเคก่อนนะครับ เดี๋ยว
1,000 ดอก ใช่ไหมพี่ประวัติ
1,000
โอ้ธูปจีน
โอ้
ลุ้นกันครับ
ลุ้นกันเด้ออย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับท่านผู้ชม
จะเป็นตัวไหน
แอดประวัติกำลังเล็งหาที่จะวางนิวเชียร์
เล็งหาที่ จะห้อย
เอานี้เลยเหรออาจารย์
เอาตรงไหน
มาลุ้นนะครับผมไอพองๆนะครับจะแตก3ตัวตัวไหน
ห้อยเสร็จเรียบร้อยเนาะ เอาไปยังไง
เอานางรำมาฆ่าแล้ววันนี้
สาธุสาธุสาธุ
เดี๋ยวเขาจึง มัดไอ้นั่นไม่เสร็จเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวที่ตรงสีเขียวเด้อ
จุดเลย
ให้ออกไปก่อนเดี๋ยว
เอาเลย
ออกไป
อึ้ง อยู่ใสอยู่ใส
นู่นเก็บให้นางรำ
ใครจะเป็นผู้โชคดี
โอ
เอาให้
้
ดู
จับหน่อยไอ้พอง
ก่อนเอาให้ปูดูก่อน
ให้ปู่ดูก่อนให้ปู่ดูก่อนนานมาแล้วมาแล้ว
ตรงกับเลขปูเขียนไหมเอาให้ปูให้นางรำ เฮ้ยไม่เอาให้ปูเลยลูก
ไหน
อ้าวได้แล้วครับผมเดี๋ยวให้ปู่ไปให้เอานางรำมาไปให้ปู่ดูก่อน
เอาให้ปูถือ
ไปกำไปเลยกำไปเลย ให้ปู่
เอา อันนี้ใส่
ใส่อันนี้ไปเลย ตามท่านผู้ชมนะครับตัวไหนเดี๋ยวเราลุ้นกันตัวไหนเราลุ้นกัน
อะไรครับ
เราลุ้นกันเด้อเราลุ้นกัน
ไปลุ้นครับไปลุ้นหางประทัด
เดินหลายรอบเลยลูก
ไปเลยครับ
ไม่กลัวเหรอ
เมื่อกี้
แวบๆปู่
แวบๆว่าไง
แวบๆเห็นแวบๆ
หืม เออเกือบ
เพิ่งโทรเข้ามาเด้อพี่น้อง
เป็นเลขอะไรเนาะ
เลขอะไรเนาะท่านผู้ชม
เมื่อกี้ปู่เขียนให้
261
261
อันนี้มันมีแต่12
261
อันนี้มี 12
เลข 12
ขาด6
6นะ
อืม
เอานะครับยืนยันวาสนาเลยเด้อ
เอา เลข9 ถูกแล้ว
394 เอ้าทางงวดก่อนนะปู่ได้94เลยเด้อนี่
เออ
โอ้ย
394กับ12
จะมาตัวเดิมบ่
เนาะ
อืมจะมาตัวเดิมมั้ง
ไม่แน่นะไม่แน่นะ ครับไม่แน่นะ
อืม ถึงบอกว่ามันออกแล้วจะไม่มาอีกบางทีมันก็มาก็ได้
3 ตัวงวด ครับงวดก่อนมา594งวดนี้ปู่ให้ 394 เอ้า
อืมงวดนี้ ถ้าจุดตั้งแต่งวดที่แล้วก็ได้แล้วนี่
โอ
เลขหางป้ระทัด
นี่หางประทัดได้ตรงๆเลยนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมา94เอาพี่น้องเฮาแนวทางเด้อนะครับสำหรับปู่คำแสน
394 กับ 12
อืมแนวทางหางประทัด แนวทางหางประทัดให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวย
แนวทางหางประทัด
อืม
ให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยปู่คำแสนบอกอย่างนั้น
มีโชคมีลาภบางทีมันก็อาจจะมาตัวเดิมก็ได้ มันเป็นไปได้ที่ไหนของมันอยู่ในลูกบอลกลมๆแล้วแต่จะจับเสียงออกมาเป็นอะไร
นี่ปู่นางรำเขาได้เลขแล้วเขาขาดเงินไปซื้อ
อืม ได้เลขอะไร
เนี่ยก็ได้เลขนี้แล้วไงเขาขาดเงิน
อ๋อได้เลขนี้
แต่ขาดเงินไปซื้อ
ไปซื้อปู่จะให้เงินเขาไปซื้อเลย
อ๋อคุณประวัติไปเอา
โอเคครับวันนี้ก็
ต้องไปรับทิปจากคุณประวัตินะจ๊ะถูกทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ได้
ทั้งบน
ครับผม
ทั้งบนทั้งล่างเลย
ทั้งล่างเลย
อืม
มี14 ด้วย
14 ใช่มี 14
14 ด้วย
ถ้าจับวนอยู่ในนี้ดีไม่ดีถ้า5มาแตก3ตัวตรงเลยได้นะ
อืม
โอ้ถ้าจับ
แต่คุณประวัติไม่จุดสักที
โอ้คุณประวัติเนี่ย
เอาไว้อย่างนี้แหละเอาไว้
เอาไว้อย่างนี้จนออก
ไม่ได้เพิ่งซื้อมานะซื้อมาตั้งนานแล้วแต่ไม่จุดเราจะไม่ได้แก้บนสักทีก็เลยยังไม่ได้จุด
โอ้
ไม่ว่าแต่ธุระไง
อืมว่าแต่ไปธุระถ้าจุด
มัวแต่ไปนู่นไปนี่ก็เลยไม่มี วันแก้
วันนั้นนี่
เขียนให้
ไงเหลือ
26
อืม
งวดนี้ก็มีเปอร์เซ็นต์เข้า
นางรำเอาไปถวายปู่จะเอา
สูงสุด
มีเปอร์เซ็นต์เข้า
ไปดำต่อที่วิหารนะครับ
อืม
เหนียงอยู่ตัว มาเลยใช้
นะครับผมเราก็แคปให้เราเด้อนะครับสำหรับแนวทางของปู่คำแสนนะครับงวดวันที่16นะครับท่านผู้ชมก็สามารถนำไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยนะครับ สรุปก็คือแนวทางของปู่คำแสนงวดนี้ที่เราเดินทางมาตามก็ได้ประมาณเท่านี้เนาะอย่างพง นะครับเป็น อันนี้นะครับเป็นโชคใหญ่นะครับผมมาพอดี
เหลือเลขฝันยังไม่ให้
เดี๋ยวเรียกฝัน เอาตอนไหนเนาะปู่
เขียนให้ใส่ในใบพลู
โอ้ยังมีอีกครับท่านผู้ชมนะครับยังมีเลขในใบพลูนะครับเลขใบพลูเราเคยได้3ตัวตรงกันมาแล้วนะครับสำหรับเลขใบพลูเด้อนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับเดี๋ยวสักพักใหญ่นะครับปู่คำแสนก็จะ ลงบริกรรมคาถานะครับใส่ใบพลูเพื่อให้กับญาติธรรมกัลยาณมิตรนะครับที่รับชมอยู่ทางบ้านได้นำไปเสี่ยงโชคกันนะครับรอลุ้นเด้ออย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับท่านผู้ชมรอลุ้นก่อนนะครับผม
ใบพลูเลยล้าน
ใบพลู
ใบพลูร้อยล้านไม่ใช่ใบพลูร้อยล้าน
ใบโพใบพลู
<laughs> เอาเรา
ใบพลู
จะส่องห่างๆเด้อท่านผู้ชมส่องห่างๆนะครับ
ไม่เห็นไม่เห็นนะครับปู่ก็จะไม่ให้เห็น
ไม่เห็นนะครับ ครับผมอธิษฐานอยู่
ปู่ก็จะเขียนให้
เดี๋ยวดูกันนะครับ ใบพลู100 ล้านของปู่คำแสน เขียนใส่ซอง
ปู่กำลังบริกรรมอยู่เด้อท่านผู้ชมนะครับผมนะครับสำหรับใบพลูนะครับผมตอนนี้ปู่กำลัง บริกรรมคาถาอยู่นะครับสำหรับใบพลูเงินล้านงวดวันนี้ 16 สิงหาคมนี้จะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับท่านผู้ชมนะครับอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านเด้อนะครับตอนนี้ปู่กำลังทำพิธีอยู่นะครับผม นะครับใบพลูเงินล้านนะครับเดี๋ยวรอกันเด้อ นะครับอาจจะ ไม่ได้ใช้เสียงนะครับแอดมินขออนุญาตกระซิบเบาๆนะครับตอนนี้ปู่กำลังใช้สมาธิอยู่ นะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวรอกันเด้อ เอามาแล้วมาแล้ว มาลุ้นกันนะครับสำหรับใบพลูเงินล้านนะครับตัวนี้จะเป็นตัวไหนนะครับผม มาลุ้นเด้อลุ้นนะครับผมลุ้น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 นะครับว่าใบพลูเงินล้านจะเป็นตัวไหนนะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าใบพลูที่ออกมาจะเป็นตัวไหนอย่างไรให้ท่านผู้ชมนะครับวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ
លោកเอาជួងលោកเอาកាដាំឲ្យចេញเด้อจนไอ้โนจับไอ้โน
เอาได้มาแล้วครับสาธุสาธุ นี่นะครับใบพลูเงินล้านนะครับของปู่คำแสนนี่คุณพี่ถ่ายได้เลย59637นะครับ59637นะครับใบพลูเงินล้านเดี๋ยวขอกล้องล่างก่อนเด้อ ครับผมแป๊บนึงนะครับ
เตรียมครับเตรียมครับ
นะครับผม
เตรียมจดเตรียมแคปกันได้เลย
เต็มจดเต็มแชปเลยนะครับถ่ายได้เลยครับคุณพี่นะครับใบพลูเงินล้าน
ปูร้อยล้าน
ใบโพธิ์ร้อยล้านนะคะ
ใบพลูครับ
ครับ
ใบโพธิ์ร้อยล้าน
ใบพลู
เคยแตก 3ตัวตรงมาแล้วนะครับผม
ใบพลู
59637
5963
เอานะครับท่านผู้ชมนำไปวิเคราะห์พิจารณาได้เลยเด้อนะครับสำหรับใบพลูเงินล้านนะครับ โอเค
เดี๋ยวนะ หมดทุกคนแล้ว
อย่าสั่นไหมอย่าสั่นไหม
อย่าสั่นอย่าสั่น
มันมีความรู้สึกว่ามันคือจังสิเข่านี่แหละปู
ผู้บอกอย่าสั่น
อืม
มันมีความรู้สึกคือมันสิเข่านี่ไหม
อืม
มันจะมานะ
สั่นๆเนาะ
37สวยนะนี่
59637
ชอบมาก37
ใบพลูเงินล้านนะครับ
มาแล้วถึกตัวแล้วนี่
ถูกตัวแล้ว
อืม
มือสั่นเลย
มือสั่นแล้วนี่
อืม
ก็เจ็บไปเลยเด้อนะครับปู่อนุญาตให้แล้วนะครับถ้ารัฐบาลประกาศผลปุ๊บเราก็จะเอาใบนี้แหละครับผมนะครับลายมือตัวนี้แหละครับมาให้พี่น้องเราดูนะครับ
96376
ว่าปู่ให้จริงแบบนี้นะครับผมนะครับลุ้นโลกได้ก็เลยนะครับหยิบฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยเด้อ
นะครับ
คุณน้องครับคุณน้องใน596แล้วก็37นี่คุณน้องชอบตัวไหนเป็นพิเศษไหม
ชอบ 596ค่ะ
เป็นตัว ชอบ596 อ้าวคุณน้องนางรำบอกว่า596ก็สวย
ค่ะ
ตามนั้นเด้อท่านผู้ชมนะครับน้องนางรำว่า5995นะครับผมนะครับ596ตัวสำคัญ ขอบคุณน้องนางรำมากครับผม
ตัวหน้าเลข5
นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับเรามาสรุปแนวทางกันนะครับผมนะครับสำหรับแนวทางของปู่คำแสนนะครับธูปเสี่ยงทายขออภัยครับ ประทัดนะครับผมนะครับจุดได้394แล้วก็12นะครับแล้วก็ปู่เขียนให้ก่อนที่อยู่ในกล่องประทัดคือ261แล้วก็82นะครับแล้วคราวนี้เรียกปู่ใบพลูเงินล้านนะครับใบพลูเงินล้านก็เขียนให้นะครับตัวนี้เลย596แล้วก็37นะครับท่านผู้ชมก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาดูเด้อสำหรับแนวทางของปู่คำแสนในงวดวันที่16สิงหาคมนะครับย้ำว่าเป็นแนวทางในการหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับทางช่องเป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับผมถ้าชอบก็นำไปลงทุนนะครับถ้าไม่ชอบก็จดๆไว้นะครับผมจดๆไว้ก่อนนะครับผมนำไปวิเคราะห์พิจารณานะครับลงทุนแต่เพียงน้อยนะครับผมนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับเป็นของเราแต่ค่อนข้างหายากอยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับพิจารณาก่อนลงทุนกันด้วยนะครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง